ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ เปิด ห้า ดาราชายได้นางเอกมาเป็นแฟน แม้จะไม่ได้มีดีกรีเป็นถึงพระเอกอย่างใครเขา แต่เหล่าดาราชายเหล่านี้ก็พร้อมที่จะสู้เต็มที่ เพื่อที่จะได้หัวใจของเหล่านางเอกสาวมาครอบครอง แต่งานนี้จะมีดาราชายคนไหนกันบ้าง มารับชมกันเลยค่ะ อันดับ ห้า มิกบรมวุฒิ นักแสดงหนุ่มลูกสามคนนี้ที่ก็ถือว่าโชคดีแบบสุดๆ เพราะนอกจากจะมีครอบครัวที่อบอุ่นแล้ว ก็ยังมีศรีภรรยาสุดสวยที่เป็นถึงอดีตนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยอย่างเบนพรชิตา ซึ่งในช่วงนั้นก็ถือว่าเป็นกระแสที่พูดถึงอย่างมากเลยทีเดียว เนื่องจากสาวเบนเองก็กำลังโด่งดังแบบสุดๆ แต่ก็ตัดสินใจคบกับหนุ่มมิกมานานถึง สิบหก ปี ก่อนที่จะใช้ชีวิตในฐานะสามีภรรยากัน ซึ่งสาวเบนก็เคยเผยอีกว่าตนนั้นเลือกถูกคนแล้วจริงๆ บอกเลยว่าหนุ่มมิกแม้จะไม่ใช่พระเอกในจอละคร แต่ก็ครองใจสาวเบนมาได้อย่างเนิ่นนานเลยทีเดียว อันดับสี่ วุฒินันทวุฒิ นักแสดงหนุ่มรุ่นน้องที่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ตามจีบนางเอกสาวรุ่นพี่อย่างสาวสายป่านอภิญญา จนได้ใจของนางเอกสาวมาครอบครอง แถมยังใช้เวลาไม่นานในการคบหาดูใจกันเพียงแค่ สอง ปีเท่านั้น และทั้งคู่ก็ได้จับมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์กันอย่างชื่นมื่น โดยหนุ่มวุฒิเองหลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาเท่าไหร่นัก แต่ก็ผ่านงานแสดงมาเยอะพอสมควร และเป็นที่รู้จักมากขึ้นจากการเป็นข่าวเรื่องความสัมพันธ์กับสาวสายป่านนั่นเอง อันดับสาม ณัฐอติรุธ นักแสดงสมทบที่เราต่างคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี ผ่านการแสดงมาแล้วหลายต่อหลายเรื่อง ซึ่งแน่นอนว่าเขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่กำลังคบหาดูใจกับนางเอกสาวรุ่นน้อง อย่างสาวชิงชิงคาริษฐา ที่เคยมีประเด็นร้อนฉ่าขึ้นมาในช่วงหนึ่ง ว่านางเอกสาวนั้นเขาไปเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของคู่รักรุ่นพี่คู่หนึ่ง แต่หนุ่มณัฐเองก็ได้ออกตัวแรงขอปกป้องอย่างเต็มที่ ว่าสาวชิงชิงนั้นบริสุทธิ์ใจอย่างแน่นอน เพราะตนกำลังคบหาดูใจกับเธออยู่ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นาน ทั้งคู่ก็ได้ประกาศสถานะชัดเจนขึ้น และพร้อมเรียกกันว่าแฟนในที่สุดนั่นเอง อันดับสอง ตูนบอดี้สแลม นักร้องหนุ่มหัวใจบินได้คนนี้ก็ไม่ธรรมดา พอเรื่องราวความรักของเจ้าตัวกับนางเอกสาวอย่างก้อยรัชวิน ภรรยาสาวสุดสวยนั้นก็น่ารักอย่างมาก และกว่าจะมีครอบครัวที่อบอุ่น และกำลังจะมีเบบีด้วยกันแบบนี้นั้น หนุ่มตูนก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งที่จะจีบสาวก้อยอยู่นาน เพราะด้วยความที่เป็นคนขี้อายอย่างมาก จึงมักจะเข้าหานางเอกสาวไม่ค่อยถูก จนสาวก้อยเองต้องออกปากว่าเปิดทางให้อย่างเต็มที่ ทั้งคู่จึงได้คบหาดูใจกันมา และใช้ชีวิตร่วมกันมานานจนถึงตอนนี้ งานนี้สำหรับสาวก้อยแล้วก็คงจะไม่มีพระเอกคนไหนที่ได้หัวใจเธอไปเหมือนกับผู้ชายคนนี้อีกแล้ว อันดับหนึ่ง ไต้ฝุ่นตากเพชร นักแสดงหนุ่มคนนี้ที่ก็เห็นหน้าค่าตากันมาอยู่บ่อยๆ เพราะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่กำลังมีข่าวกับนางเอกสาวสุดฮอตในตอนนี้ อย่างมุกดานรินทร์รัก ซึ่งก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าทั้งคู่นั้นรู้จักกันมานานก่อนที่จะเข้าวงการซะอีก โดยทั้งคู่ก็พูดคุยกันแบบพี่น้องมาเสมอ คอยให้คำปรึกษากันในแทบทุกเรื่อง ซึ่งความใกล้ชิดนี้เองจึงทำให้ทั้งคู่ค่อยๆขยับความสัมพันธ์ แต่ก็ยังไม่บอกแน่ชัดว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นสามารถเรียกได้ว่าอะไรแต่ทั้งคู่ก็ออกมายอมรับชัดเจนว่าอีกฝ่ายนั้นพิเศษสำหรับตนสุดๆเลยละจ้า